สวัสดีค่ะทุกคน ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดไม่ออกนะคะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี ตามเรามาเลยค่ะ ไปเดินเล่นช็อปชิมของอร่อย แถมยังได้ไหว้พระทำบุญอีกด้วยนะคะ ที่ตลาดน้ำวัดสะพานในย่านตลิ่งชัน เราไปกันเลยค่ะ ตลาดน้ำวัดสะพานตั้งอยู่ในบริเวณวัดสะพานริมคลองบางกอกน้อย ถนนปากน้ำกระโจมทองแขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำที่น่าสนใจของกรุงเทพ และมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนมาท่องเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะตลาดน้ำแห่งนี้เป็นตลาดเล็กๆที่มีบรรยากาศไม่พลุกพล่าน เราสามารถเดินชมตลาดเลือกช็อปเลือกชิมได้แบบสบายๆ แถมยังให้ความรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วยล่ะค่ะ เนื่องจากตลาดน้ำจะยังคงความเป็นธรรมชาติ รายล้อมไปด้วยบ้านเรือนของชาวบ้านและทิวต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะตลาด ลาดน้ำวัดสะพานจำหน่ายทั้งอาหารคาวหวานนานาชนิดให้เลือกชิม เป็นแหล่งรวมของอร่อยที่มาจากฝีมือของชาวบ้านชาวสวน ที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้า รวมไปถึงผักและผลไม้สดจากชาวสวนที่ราคาไม่แพง โดยในบริเวณตลาดนั้นจะมีพื้นที่สำหรับนั่งทานอาหาร อยู่ในบริเวณสวนเล็กๆพร้อมทั้งมีดนตรีและนักร้องขับกล่อมเพลงเพราะๆแบบย้อนยุคให้ฟังกันแบบเพลินๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถแวะไปทำบุญไหว้พระปล่อยปลากันได้อีกด้วยนะคะ หลังจากไหว้พระขอพรแล้ว เรายังสามารถชมความงามของพระพุทธรูปและพระอุโบสถอีกด้วยนะคะ ซึ่งวัดสะพานแห่งนี้สันนิษฐานว่าเป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากมีการค้นพบพระพุทธรูปหินทราย และพระพุทธรูปสามองค์ คือหลวงพ่อโต หลวงพ่อกลาง หลวงพ่อดำนั่นเองค่ะ ตลาดน้ำวัดสะพานถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นตลาดน้ำในย่านชานเมืองที่น่าท่องเที่ยว โดยตลาดน้ำแห่งนี้ไม่มีความแตกต่างในเรื่องของราคาระหว่างคนไทยและชาวต่างชาติ ดังนั้นตลาดน้ำแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรค่าแก่การเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยล่ะค่ะ ตลาดน้ำวัดสะพานจะเปิดเฉพาะวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวทางน้ำโดยเรือหางยาวขนาดใหญ่ ให้เราได้ชมวิถีชาวบ้านริมคลองบางกอกน้อย ชมความเขียวขจีของสวนผลไม้ สวนผักพื้นบ้านทั้งสองฝั่งคลองอีกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ อย่าลืมลองแวะไปเดินเล่นช็อปชิมที่ตลาดน้ำวัดสะพานกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ